สาม
ทุกคนวันนี้แม่ไปซื้อนี่เลย Butter Bear ขนม Butter Bear มานะคะตื่นเต้นมาก แล้วก็คือเขามีแก้วน้ำมาให้ด้วยนะขนมปังอะ ไปอยู่กับหนังสือก่อนนะ นี่อันนี้ก็คือแก้วน้ำนะ ซึ่งวิกกี้ไม่รู้เลยว่า มันคืออะไรอะไรบ้างเพราะกี้ไม่ได้ไปซื้อกับแม่นะคะ นี่เราจะเริ่มแกะจากสองอันนี้ก่อนเลยก็คือตื่นเต้นมาก ไม่เคยเปิดอะไรไม่เคยได้อะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องสีชมพูกันก่อนเลย <gasps> สีชมพูสวยมาก เอากันมาก่อน อุ้ยทุกคนกล่องนี่ทุกคนสวยมาก มันอ่านว่า Be your buttery best self น่ารักมากเลยมีน้องกำลังนอนด้วยนะคะ วางไว้นี่ก่อนกับกล่องน้อยที่ล้มไปแล้ว โอเค ต่อไปนี่เป็นอันสีเหลืองนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันก่อนนะโอ้โห สีเหลืองแจ่มกระแจ้วแล้วคือแบบ แก้วก็คือสวยมากค่ะปึ๊บ เอ้ย นี่เลยอันนี้น้องกำลังขนโดนัทอยู่นะ ตรงนี้นะคะจะเขียนว่า Your buttery bacteria นะคะ นี่ตั้งไว้ตรงนี้เลย เนี่ยนี้ด้วยวางไว้ตรงนี้ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ แก้ว โอเคเดี๋ยวเราเก็บกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันแตกนะ ฮึบ ชึบ อ้าว ใส่ไม่ได้ โอเคได้แล้วได้แล้วได้โอเคเดี๋ยวเราจะวางน้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาเปิดถุงกันดีกว่าทุกคน แล้วก็คือเขาให้ถุงมาอย่างเยอะเลยอะค่ะ มันจะไม่รู้เยอะ นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มจากกระปุกนี้กันก่อนเลยทุกคน นี่ ไทยทีคุกกี้ด้วยนะ แต่มันแกะ <laughs> ยากนะถ่ายมือ นี่ได้แหละ แล้วก็คือขอโทษที่ ฉันต้องใช้ขาจริง
อุ้ยน่าเกลียด
ๆอ่ะ
ทำไมไม่เอานี่อ่ะ
ไม่เอาอยากถ่ายสุดๆ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลย1 2 3ตัดต่อ นี่เปิดได้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย หูร้อนอร่อยมากทุกคน หูหล่นด้วย <laughs> อร่อยอยู่นะแต่ว่า มันยังไม่โดนใจพี่กี้เท่าไหร่นะ โอเค เราเรื่องต่อไปกันเลย ทุกคนแล้วก็มาถึงอันต่อไปแล้ว อันที่หลายๆคนน่าจะชอบนะเพราะที่ก็ชอบเหมือนกันเป็นอันหนังสือทุกคนดูดิน่ารักมาก มีสีฟ้าแดงส้มฟ้าทำไมมันมีฟ้าสองอันนะทำไมอันอื่นมันไม่ใช่อันเดียว โอเคเดี๋ยวเรามาเอาขึ้นมากันเลยดีกว่าจากอันนี้ ออกมา นี่คือหน้าปกหนังสือนะทุกคนคือน่ารักมาก มีชื่อว่า My Favorite Picnic นะทุกคนก็เป็นอย่างนี้เลยเหมือนนิทานเลยทุกคน ดูดิเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะทุกคน เปิดออกมา ตรงนี้ซะด้วย เรียบร้อยแล้วทุกคนตรงนี้ก็จะเห็นนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมทุกคนน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ได้มาแล้วทุกคนคุกกี้หนึ่งชิ้นนะคะกินเลย อันนี้ กรอบอร่อยมาก ลองเลยเรามาอันต่อไปกันดีกว่าทุกคนวิว มันก็เหลืออีก3อันนะทุกคนเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดเราก็จะมาเปิดอันนี้ก็เลยแต่เราจะไม่กินแล้วนะ อันนี้ชื่อเรื่องว่า A Day at the Beach คนก็คือน่ารักมากดูดิด้านหลังก็คือเหมือนเทพนิยายเหมือนเดิมก็มันเป็นหนังสือนะ อ่ะ นี่ทุกคนฉันอาจจะเข้าหน่อยนะนี่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรูปเป็นรสอะไรนะแต่ว่า ก็ไปกินแล้วกันเปิดให้ดูแค่นี้ว่ามันน่าอร่อยมาก ไปดูวันอื่น นี่ทุกคนมาถึงอันต่อไปแล้วก็เหลือแค่2อันนะคะแล้วเราก็จะเอาอันนี้ก่อนเลยดิแล้วก็คือหน้าปกก็คือสวยงามมากค่ะ ชื่อว่า A Colorful Autumn สวยมากเลยอันนี้ก็คือน้องหมีนั่งอยู่ในฤดู Autumn นะคะทุกอย่างก็เป็นสีส้มนี่ให้ดูรอบข้างนะคะก็เหมือนในนิทานเหมือนเดิมแหละเนอะเอ้ย แต่น่ารักไงก็ต้อง present หน่อย โอ๊ยไม่อะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ นี่ออกมาแล้วทุกคนนี่แล้วก็คือแต่ละอันก็น่ารักมากนะคะแล้วก็หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเราจะไม่กินแล้ว กินแล้วมันอร่อยเกินต้านมันใช้เวลานาน โอเคค่ะมันก็เหลือกล่องสุดอวยยายยายกล่องสุดท้ายค่ะ เป็นกล่องสีฟ้าแล้วนี่แล้วก็คือสวยมากเลยชื่อว่า My Perfect Snow Day นะคะรอบข้างก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนนิทานนะจะพูดซ้ำไปซ้ำมาทำไมก็ไม่รู้นะอึบออกมาอู้ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะอุ้ยอันนี้เป็นรูปดอกไม้แล้วไม่สังเกตเอง ไม่รู้สิ แต่อันหนึ่งเป็นรูปนี่ไม่ใช่หรอรูปบัตเตอร์เบียร์นะคะหัวของบัตเตอร์เบียร์เขาตัดหัวมาเลยโอเค ใส่ไม่ได้งั้นไม่รู้ กล่องกันเลย นี่มาแล้วค่ะ อันนี้ก็คือกล่องนะก็คือสวยมาก อันนี้ก็เป็นรูปปิกนิกนะทุกคนนี่ แล้วก็คือตรงนี้มันเขียนว่า Season Adventure A colorful autumn A day at the beach My favorite picnic My perfect snow day นี่ก็จะเป็นชื่อเรื่องนะคะ ของแต่ละอัน ของแต่ละเรื่องที่เขามีมาในเซตเนอะก็คือน่ารักมาก ทุกคนดูดิตรงด้านข้างก็คือชอบมากเลยมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนชอบอ่ะโอเคจบกันเรื่องนี้แล้วก็มาจัดกันต่อค่ะจัดเสร็จแล้วก็ต้องไปขนมอันอื่นนี่อันนี้ก็คือกล่องใหญ่ที่สุดแล้วก็รู้สึกว่ามันจะหนักที่สุดด้วยนะ แก้วยังเทียบไม่ได้อะทุกคนแต่ก็คืออันนี้คือแบบน่ารักมากดูดิมันมีพวกแบบกระจุกกระจิกมีน้องฮิปโปมาเยี่ยมมากเลยทุกคน คือน่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย เอ๊ะ แต่ก่อนจะเปิดขอดูรอบข้างก่อนนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่นั่นก็คือน่ารักมากเลยทุกคนนี่โอเคเรามาเปิดกันเลย นี่ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยและนี้ก็มีการ์ดด้วยนะว่า เรามีอะไรกินบ้างก็คือด้านหลังก็จะเป็นรูปนี้นะนี่อำแปะตรงนี้เลยแบบนี้หรือว่าเขาให้สะสมแล้วเอามาแปะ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 ก็ไม่รู้ แต่รู้สึกว่าน่ารักมากโอเควางไว้นี่ก่อน แต่สิ่งที่เรารอคอยคือขนมค่ะ ขนมอย่างเดียวของกินที่เรารอคอยค่ะ ขนมคือของกินที่เรารอคอย เพราะฉะนั้นขี้เกียจเปิดค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วก็จะให้เขียนแค่นี้นะคะ ว่ายังไงดี <laughs> ก็มันไม่อยากกินเลยทำยังไงขี้เกียจแกะอะทุกคนพูดตรงๆเลยขี้เกียจแกะ คือถ้าเกิดใครอยากจะลองกินก็ไปซื้อกันเองแล้วกันนะ2 ชั่วโมงแม่บอกมา ถ้าใครไม่เชื่อ ขึ้นคลิปรูปภาพค่ะ ไม่ล่ะเราไปกันจริงครับไม่ได้สั่งมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ปิดก่อน มันเกี่ยวอะไร โอ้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 แล้วนี่ก็คือน่าจะหมดแล้วก็ให้รีวิวอีกอ่ะ ลืมใส่ใบนี่ โอเค อันนี้ปิดจริงอันนี้ปิดจริงอะค่ะ เราจะให้รีวิวอะไรต่อก็ มีถุงเอาไว้รีวิวได้ไหม เฮ้ยแต่หน้าถุงน่ารักมากเลยนะแต่มันจะมีอะไร มันมีอะไรน่าสนใจเหรอแค่ถุงเนี่ย เนี่ย กับน้องที่โดนทับอยู่มันมีอะไรน่าสนใจแล้วก็คือเราสั่งมาแค่นี้อ่ะทุกคน จะยังไงดีจะยังไงดี จะยังไง หรือเราจะเปลี่ยนไปกินอย่างอื่นดีละ ไม่เอาไม่อยากกินแล้ว อิ่มอิ่มท้อง แล้วเรา จะมาสรุปสิ่งต่างๆกันนะคะ ไป กันบ้างคะกับขนม Butter Bear ของพวกเราใครอยากจะไปซื้อตามก็สั่งแก๊ปเถอะมัน2 ชั่วโมงก็ ใครมีเวลาไปรอก็ไปรอได้ค่ะไม่บังคับนะคะแต่ แนะนำดีกว่าเนอะใช้คำว่าแนะนำนะว่าสั่งมาเถอะมารอนาน